สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน วันนี้นะครับ ครูฟุกนะครับ ก็จะมามอบความรู้เนื้อหาสาระวิชาภาษาไทยให้กับนักเรียนทุกคน และนักเรียนเองก็จะได้ทดสอบความรู้ความเข้าใจในวันนี้ แต่ วันนี้ครูไม่ได้มาคนเดียว ครูยังมีเพื่อนครูอีก2 คน ฮะ แต่ตอนนี้ ถึงเวลานัดกันแล้วทำไมครูยังไม่มากันอีกนะนักเรียนเห็นเพื่อนครูไหม เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงแล้วกัน เฮ้ยนักเรียนได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะฟุกหายไปไหนนะ นักเรียนทุกคนเห็นครูฟุกบ้างไหมคะ วันนี้ครูนัดกับครูฟุกและครูสปายมาเดินป่ากัน แต่เอ๊ะครูพี่ฟุกหายไปไหนก็ไม่รู้ ครูมาสายนิดเดียวเองนะ
จำไว้นะคะเด็กๆ การมาสายเป็นสิ่งไม่ดี ไม่ควรทำนะคะ
นั่นอะไรอ่ะ นี่อะไรเอ่ย
ฮ่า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  ถ้าอยากให้เพื่อนของเธอรอดชีวิต ก็จงไขปริศนาที่ฉันได้ทิ้งไว้ให้ซะ ฮ่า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 
นักเรียนเมื่อกี้ได้ยินไหม เสียงคนปริศนาเขาบอกให้เราไขปริศนาเพื่อช่วยครูพี่ฟุกนะ ครูพี่ฟุกจะได้รอดชีวิตจากที่แห่งนี้ นี่มันคำอะไรคำศัพท์อะไรกันคะพวกนี้ แบ่งเป็นสองฝั่งด้วย เขาให้เราไขปริศนา เราก็ต้องไขปริศนาสินะ ว่าแต่ปริศนามันคืออะไรกัน อ๋อ นึกออกแล้ว ต้องให้แยกประเภทแน่ๆเลย ว่าแต่มันแยกประเภทยังไงล่ะเนี่ย อันดับแรกเรามาดูกันดีกว่า ว่าคำสองฝั่งเนี้ยมีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกคำว่า นารี คำที่สองคำว่า ปุ๋ย คำที่สามคำว่า นอน คำที่สี่คำว่า สีเขียว คำที่ห้าคำว่า วงกลม ฝั่งนี้ก็หมดไปแล้วนะ เรามาดูฝั่งนี้กันดีกว่า ฝั่งนี้คำแรกคือคำว่า กัด คำที่สองก็คือคำว่า สลบ คำที่สามก็คือคำว่า เมฆ คำที่สี่ก็คือคำว่า หมอก คำที่ห้าก็คือคำว่า กระทะ เมื่อกี้หลังจากที่นักเรียนได้อ่านคำศัพท์ทั้งสองฝั่งไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูคำศัพท์ฝั่งนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรที่เป็นจุดสังเกตได้บ้าง มีอะไรที่เหมือนหรือแตกต่างกันนะ ใช่แล้วค่ะ เป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว และมีตัวสะกดในมาตราแม่ กง กล กลม เกย เกิล เก่งมากค่ะ แล้วคำศัพท์ฝั่งนี้ล่ะคะ มีอะไรที่เหมือนหรือแตกต่างกันบ้างเอ่ย ถูกต้องเลยค่ะ เป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และสะกดด้วยมาตราแม่ กก กบ กด ใช่ไหมคะ เก่งมาก หลังจากที่นักเรียนได้สังเกตคำศัพท์ทั้งสองฝั่งแล้ว สิ่งที่สังเกตไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือหลักการของการแยกคำเป็นและคำตาย ใช่แล้วค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าที่เราแยกไปเมื่อกี้มีอะไรบ้าง คำเป็นนะคะ ก็คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว และมีตัวสะกดในมาตราแม่ กง ก้น กลม เกย เกิลค่ะ และคำตายล่ะคะ คำตายก็คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และมีตัวสะกดในมาตราแม่ กก กด กบ นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในคำพวกนี้กันดีกว่านะคะคำเป็น อย่างเช่นคำว่า นารี เป็นคำเป็นยังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นคำเป็นในที่ มีพยัญชนะผสมด้วยสระเสียงยาวนั่นเอง ก็คือคำว่า นา ผสมด้วยสระอาคำว่ารี ผสมด้วยสระอี ซึ่งเป็นสระเสียงยาวนะคะ เอาเรามาดูตัวอย่างอีกคำหนึ่งกันเลยค่ะคำว่า วงกลม วงกลมเป็นคำเป็นยังไงคะ คำว่าวงนะคะ เป็นคำที่ผสมด้วยพยัญชนะที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง ซึ่งเป็นคำเป็น และคำว่ากลม มีมอม้าสะกดนะคะ ซึ่งเป็นพยัญชนะที่อยู่ในมาตราแม่กลม เป็นหลักการของการแยกคำเป็นใช่ไหมคะเรามาดูตัวอย่างของคำตายกันเลยดีกว่าค่ะคำตายนะคะคำแรกก็คือคำว่า กัด เป็นคำที่สะกดด้วยดอเด็ก ซึ่งอยู่ในมาตราแม่กด เป็นหลักการของการแยกคำตายใช่ไหมคะเรามาดูอีกคำหนึ่งกันเลยค่ะคำว่า กระทะ กระทะเป็นคำตายยังไง กระทะก็คือเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นคำว่ากระผสมด้วยสระอะออกเสียงสั้นๆใช่ไหมคะคำว่าทะ ผสมด้วยสระอะเป็นออกเสียงสั้นเหมือนกันค่ะก็เลยเป็นคำตายนั่นเอง มีข้อสังเกตเพิ่มเติมคำที่ผสมด้วยสระอัมไอไอเอา เราจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของคำเป็นเนื่องจากว่าเป็นสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายในมาตราแม่กลมเกยเกลนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะแล้วก็ได้ไขปริศนาช่วยครูพี่ฟุกแล้วนะคะแต่เอ๊ะทำไมครูพี่ฟุกก็ยังไม่มานะ ทำไมเราหรือเราไขปริศนายังไม่จบ สงสัยต้องให้คุณครูสปายมาช่วยไขปริศนาเพิ่มเติมแล้วนะคะ
เมื่อกี้นี้ครูได้แอบดูครูป๊อปปิ้งไขปริศนาช่วยครูพี่ฟุกแล้ว คราวนี้ครูจะไขปริศนาช่วยครูพี่ฟุกบ้าง นักเรียนมาช่วยกันไขปริศนากันนะคะ นักเรียนมาช่วยกันนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยครูพี่ฟุกเร็วๆค่ะ ครูจะมีบัตรคำมาให้ และให้นักเรียนน่ะจัดไปไว้ในคำเป็นหรือคำตายตามคำนั้นๆนะคะ ขอบัตรคำค่ะ คำแรกนะคะคำว่า นกคำว่านกเป็นคำเป็นหรือคำตายคะช่วยคุณครูคิดหน่อยแล้ว คำเป็นหรือคำตายนะ ถูกต้องแล้วค่ะคำว่านกเป็นคำตายนะคะ เป็นคำตายเพราะว่าอะไรอ่ะ ถูกต้องอีกแล้วค่ะคำว่านกเป็นคำตายเพราะว่ามีกอไก่สะกด ซึ่งอยู่ในมาตราแม่กกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่า โครมครามคำว่าโครมครามเป็นคำเป็นหรือคำตายนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ คำว่าโครมครามเป็นคำเป็นคำเป็นเพราะอะไรอะคะ เป็นคำเป็นเพราะ ใช่แล้วค่ะคำว่าโครมครามเป็นคำเป็นเพราะมีมอม้าสะกด ซึ่งมอม้าอยู่ในมาตราแม่ กลม คำต่อไปนะคะคำว่า แม่ คำว่าแม่เป็นคำเป็นหรือคำตายนะ อ๋อ คำว่าแม่เป็นคำ เป็นเก่งมากเลยค่ะขอบคุณนะคะที่ช่วยกันตอบ คำว่าแม่เป็นคำเป็นเพราะ คำว่าแม่เป็นคำเป็นเพราะมีสระเสียงยาวซึ่งก็คือสระแอใช่ไหมคะ คำต่อไปนะคะคำว่าผักกาดนักเรียนคิดว่าคำว่าผักกาดเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เอ๊เป็นคำเป็นหรือคำตายนะ ถูกต้องแล้วค่ะคำว่าผักกาดเป็นคำตายนะคะเพราะว่า คำว่าผักสะกดด้วยกอไก่ซึ่งอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กก แล้วคำว่ากาดล่ะคะสะกดด้วยดอเด็กซึ่งอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กด ถูกต้องแล้วค่ะคำว่าผักกาดจึงเป็นคำตายใช่ไหมคะ คำต่อไปล่ะคะคำว่าบ่ายคำว่าบ่ายเป็นคำเป็นหรือคำตายนะ เอ๊คำเป็นหรือคำตายกันนะ ถูกต้องแล้วค่ะคำว่าบ่ายเป็นคำเป็นใช่ไหมคะเป็นคำเป็นเพราะอะไรอ่ะ อ๋อ มียอยักษ์สะกดซึ่งยอยักษ์อยู่ในมาตราแม่ เกย แล้วคำว่าเสียงล่ะคะคำว่าเสียงเป็นคำเป็นหรือคำตายนะ คำเป็นหรือคำตายกันนะ ถูกต้องแล้วค่ะคำว่าเสียงเป็นคำ เป็นเพราะว่ามีงองูสะกดงองูอยู่ในมาตราแม่ กงใช่แล้วค่ะ คำต่อไปค่ะแล้วคำว่าซุบซิบล่ะคะซุบซิบเป็นคำเป็นหรือคำตายนะ นักเรียนช่วยคุณครูตอบสิคะ เป็นคำเป็นหรือคำตายเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะคำว่าซุบซิบเป็นคำ ตายนะคะเพราะว่ามีบอใบไม้สะกด บอใบไม้อยู่ในมาตราแม่ กบใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่า มัด คำว่ามัดเป็นคำเป็นหรือคำตายนะ นักเรียนคิดว่าเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ ถูกต้องแล้วค่ะคำว่ามัดเป็นคำ ตายนะคะ เพราะว่าอะไรถึงเป็นคำตายคะ อะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะเพราะว่ามีดอเด็กสะกดดอเด็กอยู่ในมาตราแม่ กด ใช่แล้วค่ะ แล้วคำนี้ล่ะคะคำว่าเกาเหลา เกาเหลาอยู่ในคำเป็นหรือคำตายเอ่ย คำเป็นหรือคำตายนะ อะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะคำว่าเกาเหลาเป็นคำเป็นนะคะแล้วเพราะอะไรถึงเป็นคำเป็นล่ะ เกาเหลาเป็นคำเป็นเพราะว่ามีสระเอาสะกดใช่ไหมคะซึ่งอยู่ในกลุ่มของสระ M I I เอาซึ่งเป็นสระที่มีเสียงพยัญชนะสะกดใช่ไหมคะก็เลยจัดไว้อยู่ในกลุ่มของคำเป็น เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วคำนี้ล่ะคะเป็นคำเป็นหรือคำตายนะ นักเรียนช่วยครูตอบเร็วๆค่ะเพราะว่าจะช่วยครูพี่ฟุกได้แล้ว เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ อะไรนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะคำว่ากะทิเป็นคำตายเพราะว่ามี สระเสียงสั้นสะกดใช่ไหมคะ สระอะกับสระอิเป็นสระเสียงสั้นจึงเป็นคำตายค่ะ ในที่สุด เราก็ช่วยครูพี่ฟุกได้แล้วเราไปตามหาครูพี่ฟุกกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็ไขปริศนากันเสร็จแล้วนักเรียนคะเราไปตามหาครูพี่ฟุกกันดีกว่า
ไปเลย
ครูพี่ฟุกอยู่ไหนนะ
กลับมาได้สักทีต้องขอบคุณนักเรียน และก็ครูป๊อปปิ้งและครูสปายที่ช่วยกันสังเกตคำเป็นคำตายและทำกิจกรรมคำเป็นคำตาย วันนี้ครูก็จะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าคำเป็น 1. ต้องมีพยัญชนะผสมกับสระเสียงยาว 2. พยัญชนะผสมด้วยสระอัมไอไอเอา และ 3. มีมาตราตัวสะกดก็คือ นมยวง นั่นก็คือแม่กล กลม เกย เกิลและกง ส่วนคำตายมีหลักเกณฑ์ 2 ข้อก็คือ 1. พยัญชนะผสมด้วยสระเสียงสั้น 2. มีมาตราตัวสะกด คือกบฏ แม่มาตราแม่กก มาตราแม่กบและมาตราแม่กดนั่นเองแต่
นั่นเอง
เอ๊ะนักเรียนสงสัยไหมว่าเราจะท่องคำเป็นคำตายไปทำไม นอกจากที่เราจะท่องไปในการทำข้อสอบวิชาภาษาไทยแล้วคำเป็นคำตายยังเป็นพื้นฐานในการผันเสียงวรรณยุกต์ ดังนั้นนักเรียนต้องจดจำและเข้าใจในคำเป็นคำตาย เพื่อจะไปใช้ในการผันเสียงวรรณยุกต์ในการเขียนภาษาไทยและอ่านภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยนะครับ นอกจากนี้ คำเป็นคำตายยังเป็นประโยชน์สำหรับการแต่งคำประพันธ์ประเภทร้อยกอง และในการอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยกองอีกด้วย นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่ได้จากคลิปวิดีโอนี้ ไปใช้ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เย้